สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกกพี่น้อง เอฟ ซี ของยายบลสุขสุขคนพี่น้อง <coughs> เอาส้อมมาเคลียร์อีกแล้ว เอานี่มาเคลียร์อีกแล้ว พญายแล้วกับพยายามเด้บอกอย่าเอาไอ้สแตนเลสแบบนี้มาเคลียร์เพื่อไฟมันหัวมันหยังมันสิดูดแล้วว่าเพราะมันเป็นเตาไฟฟ้า แต่ยายบลวาสนาได้พี่น้องเอาอย่างอื่นเฮ็ดหยังวะติอันนี้เฮ็ดหยังวะติ ยายบลเฮ็ด อันนี้เป็นอาหารว่างหรือว่าเป็นของกินกับกาแฟกับเอ่อ กินกับกาแฟเนาะพี่น้องเนาะก็คือขนมปัง ขนมปังทอดนะคะ พี่น้องทอดใส่หยังชุบหยังอันนี้คือไข่นะคะ อันนี้คือไข่เนาะนี่หน้าตาที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ผู้ใดมักเกรียม ก็เอาแบบเกรียมๆเลยก็ได้ ผู้ใดบ่มักเกรียมหรือเอาพอเหลืองๆหรือเอาอันนั่นก็นี่ก็ได้นะคะ พี่น้อง ลองมึงเด้อแซ่บนะคะ แซ่บแซ่บยายบลเฮ็ดตอนที่ ตอนที่ไปอ่าทำความสะอาด เป็นแม่บ้านอยู่โรงแรม เฮ็ด breakfast ให้ ให้ลูกค้าตอนเช้านะก็จะมีเมนูนี่นำได้พี่น้อง ขนมปังบ้านเฮาใส่ขนมปังฟาร์มเฮาเนาะ <coughs> ยังมีการไอบ่เซาอยู่พี่น้องยายบลน่ะ ขนมปังฟาร์มเฮาชุบ ไข่ทอดนะคะพี่น้องชุบไข่ทอดไข่นี่คือเฮาปรุงอีหยังบ่ก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อยให้มันเค็มๆหวานๆมันๆปลาแรมปลาแรมแล้ว ไอ้ที่เฮาทอดนี่ก็คือใช้ ใช้เนยนะคะตัวพี่น้องใช้เนยตัวนี้นะคะใช้เนย ใส่เนยทอดบ่ได้ใส่น้ำมันบ่ได้ใส่น้ำมันพืชเด้พี่น้อง อันนี้ก็ใส่ไฟอ่อนแน่นิดนึง <coughs> ยายบลยังมีการไอแองแข็งอยู่พี่น้องเอ้ยอากาศมันเย็น อากาศเย็น ทอดให้พ่อใหญ่กินเป็นอาหารว่างเพราะว่าถ้าวันหยุดอยู่บ้านนี่ ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่เราก็จะกินกาแฟเด้จะเป็นกาแฟดำ เฮ็ดอันนี้ให้เรากิน <coughs> อันนี้มันก็ เที่ยงแล้วล่ะพี่น้องสิเที่ยงแล้วมื้อนี้ยายบลตื่นสายเนาะ ยายบลตื่นสายก็เลยหัวก็ได้จับโทรศัพท์พี่น้อง แต่ว่า อ่าตื่นมา ก็จะมี เอฟ ซี โทรมาเล่นนำแชทมาถามข่าวยายบลก็จะเข้าไปเช็คเบิ่งช่องตัวเองนะคะจงโน่นนี่นั่นเนาะ อ่ากับพ่อใหญ่แล้วก็ส่ง กาแฟขึ้นไปให้ กินกาแฟแล้วก็นอนเบิ่งอันนั้นอันนี้ มีแห้งแล้วก็จะค่อยลงมาสินะพี่น้องลงมากับมาสะสางร่างกายตัวเอง สะสางร่างกายล้างหน้าล้างตาทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วก็จังค่อยนั่นพ่อใหญ่เราจะไปอันนั้นพี่น้อง เตรียมรถเตรียมของจะไปเอาไม้ จะไปเอาไม้กระดานมา ไม้เห็ดขั้วตรงเนี้ยพี่น้องตรงยายบนยืนเนี่ย เห็นบ่ เราหาปองหาสาเหตุมันได้แล้วอันนี้เป็นตัวพัดลมดูดอากาศได้นี่พี่น้องตัวนี้เป็นตัวพัดลมดูดอากาศ นี่เราก็งัดเบิ่งแล้วบัดนี้แล้วมา เรามานั่นเบิ่งแล้วมันต้องตัดออกเบิดตัดออกแล้วก็ อ่าเป่าให้มันแห้งหรือหาสาเหตุให้มันเห็นแล้วก็จะได้เอากระดานไม้ใส่ เนาะแต่ตัวนี้ก็คือซื้อมาแล้วนี่ตัวไม้อัดข้างบนนี่ซื้อมาแล้วแล้วก็แล้วก็เป็นอ่าโฟม นี่บนจะให้เบิ่ง ก็จะเป็นโฟมตัวนี้นะพี่น้อง โฟมพลาสติกเอ่อกันอีหยังก็กันความชื้นอีหยังมันน่ะนะ เนี่ยต้องมาปู เอาไม้ตัวนี้ออกแล้วก็เอามาปูแล้วก็เอากระดานกระดานที่ซื้อมาใหม่นี่ทับอีกเทื่อนึงจังซี่นะพี่น้อง นี่มาเช้านี่เรามาตัดตรงนี้ออกแล้วหูโซโวอยู่ หูโซโวอยู่นี่ อันนี้ก็สิ เราก็เลยเตรียมรถเตรียมหยังเราสิ สิออกไปซื้อ ซื้อไม้แต่ว่ายายบนว่าไปนำเล้าดอกพี่น้องอากาศมันหนาวเห็นบ่ ขี้ฟ้ามืดอื้อคือมาแล้วคุณ ขี้ฟ้ามืดอื้อคือมา ยายบนก็ได้แต่อยู่ในบ้านเลยสองมื้อแล้วนะคะแต่มื้อนี้สิออกไปเบิ่งสวนจักหน่อยอยู่ สิไปเก็บผักให้กระต่ายน้ำได้โตนมันพี่น้อง อ่ะเรียบร้อย สำหรับอาหารกินจากของมื้อนี้สิเฮ็ดหยังมาติยายบนจะจะผัดจะผัดเห็ด พี่น้องนี่จะผัดเห็ด ผัดเห็ดคาตาเลนใส่ <coughs> ใส่ไข่นี่ล่ะ ใส่น้ำมันใส่เนยนี่ล่ะใส่เนย แข็งเนยก่อนนี่ล่ะผัดเนาะ กินกับข้าวเจ้ามื้อนี้พี่น้อง อ่ะนี่หน้าตาที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง เป็นแบบนี้ นะผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะคะเด้อผู้ใดอยากลองเฮ็ดกินเบิ่งก็ได้ เฮ็ดง่ายๆแต่ก็มีคุณค่าทาง อาหารทางโปรตีนทางโภชนาการมากมายเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นไข่เป็นขนมปังพี่น้อง แล้วก็เราไม่ได้ใส่อะไรมากมายใส่น้ำตาลนิดนึงกับอันเกลือน้อยเดียวแค่นั้นเองแล้วก็ใช้เนยนะคะเป็นตัวทอดเนาะ มื้อนี้ยายบนจะจัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ ยายบนจะจัด ให้มีเวลาก็เด้อจะไปนั่งเว้าดอกพี่น้องจะไปนั่งเว้าให้ฟัง เรื่อง ผู้อวดเก่งผู้อวดฉลาดมาสอนยายบนนั่นล่ะ เขาล่าสุดนะคะเขาออกมา เขาออกมา เฮ็ดคลิปนะคะออกมาเฮ็ดคลิปบอกว่าจะยุติ <coughs> จะยุติในการตอบโต้ว่าสั้น จะยุติในการตอบโต้แต่ อ่ายอมรับผิดแต่ไม่ยอมขอโทษพะนาพี่น้องว่าอย่างนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยวยายบนจะขึ้นเวทีเฮ็ดคลิปแบบรัวๆไปคือกันน่ะล่ะพี่น้องอืม ยายบนจะเฮ็ดจะจัดคือกันเขาบอกว่าถ้าเขายุติแล้ว เขายุติแล้วถ้าฟังนี่ ถ้าฝ่ายเฮามีการตอบโต้ ให้อ่าให้อ่าเก็บหลักฐาน อ่าถ่ายหลักฐานเอาคลิปเอาอิหยังไว้เชิญค่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยช่อง บ่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีไผคือคุณ เอออยากรู้คือกันล่ะว่า เด็กน้อยปากยังบ่ซั่นท่านสินกินน้ำนมน่ะคือเก่งแท้ ขัดห้องหาทนายเรียบร้อยแล้วมาคือสิ มาขอจบแบบง่ายๆมันได้ยุติ มันได้อยู่บ่ ตอนนี้ยายบนกำลังเก็บทุกช็อตทุกเม็ดนะ อันไหนที่มันเข้าข่าย มันเข้าข่ายประมาทหมิ่นประมาทหรือ วิจารณ์ให้เสื่อมเสีย ยายบนเก็บข้อมูลเก็บทุกช็อต พร้อมเมื่อไหร่ยายบนเดินเรื่องทันทีนะคะตอนนี้กับทนายกำลังเก็บอยู่นะคะ อย่าเผลอ อย่าเผลอ คำที่หลุดออกมาน่ะอย่าเผลอในการผิดพรบคอมหมิ่นประมาทวิพากษ์วิจารณ์ให้คนอื่นเสื่อมเสียออกสื่อสาธารณะระวัง อันนี้คือ ปลาหมอตายเพราะปาก สอนแต่คนอื่น สุภาษิตนี่มีเต็มพุงเลยนะ ตัวเองมาว่ายายบนเป็นบัวใต้ตม เป็นบัวไม่หลุดพ้นไม่ยอมโผล่หัวขึ้นมาหายใจเหนือน้ำเป็นวัวเดินวน เป็นงัวเดินวนลักนู่นนี่นั่น โง่อวดฉลาด แล้วตัวเองเป็นยังไงอ่ะ ผู้บ่ผู้บ่อวดฉลาดเออผู้บ่โง่เป็นยังไงล่ะ ยอมรับผิดว่าตัวเองไปพูดเรื่องของเขาโน่นนี่นั่น ก็เจ้ากระแสอีหลีขนาดข่อยบอกเจ้าไว้แล้ว เจ้าเข้ามาก้าวก่ายเจ้าเข้ามา วุ่นวายในช่องของข่อยเรื่องส่วนตัวของข่อยที่ข่อยจะเอามาเว้าเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของข่อยอยู่ช่องของข่อย เจ้าก็ยัง ดันทุลังเอาเรื่องเอา <coughs> เล่าเอา สื่อเอาเสียงข่อยไปคืนเวทีเว้าอยู่ช่องเจ้าของคันแขวคักแม่นบ่ คันปากคักแม่นบ่ เจ๊บนสิจัดให้คือจังสิมาขอยุติคือสิยุติง่ายแท้ ยอมรับผิดแต่ไม่ยอมขอโทษแล้ววะนะพี่น้องเคยได้ยินอยู่บ่ เจ๊บนละอยากหัวแห้ง โอ้ยถ้ามันกินถ้ามันกัดหัวเจ้าของมุมกล่อมได้บนเนี่ย เอออยากหัวนี่คือสิมุมกล่อมหัวเจ้าของได้แล้วล่ะ พิจารณาค่ะ จังไดจังคอยว่า ยอมรับผิดยอมจบแต่บ่ยอมขอโทษพะนะพี่น้อง คนอีหยังเสมอคือ ก้าวร้าวคักแท้เป็นคือเป็นคน บ่ยอมคนเป็นคนแข็งกระด้างก้าวร้าว เดี๋ยวยายบลจะจัดคือกันนะคะแต่เราไม่ได้ เอ่ยชื่อเราไม่ เราจะไม่ให้มีคำผิด คำที่มันผิดในพรบคอมหรือว่าที่เหตุให้เขาจะเอาเรื่องเฮาได้ไม่ไม่ได้มีเพราะว่ายายบล ยายบลรู้นะคะรู้หลักการรู้ว่ากฎหมายแบบใดแบบใดอยู่แต่เฮาแค่บ่ บ่มาเอ่ยบ่มา เว้าบ่มาอวดฉลาดบ่มาสอนผู้สอนคนเฮาก็เว้าไปในเรื่องของเฮาเฮ็ดคลิปไปใน ชีวิตของเฮา แต่เขาเสือกมาวุ่นวายเผือกเองเผือกจนได้เรื่อง <coughs> นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวยายบลจะจัดให้ฟังเด้อ หลังจากคลิปนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่ หาแนวให้พ่อใหญ่กินก่อน <coughs>